รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้นะครับตัวเลขจำนวนผู้ป่วย เมื่อวานนี้ จังหวัดอุบลราชธานีของเรามีผู้ป่วยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนครับ ก็เรียกว่าสูงขึ้น จากเมื่อ วันก่อน เมื่อวันก่อนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับสูงขึ้นประมาณยี่สิบกว่าคน ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยัง มีจำนวนผู้ป่วยอยู่ในระดับร้อยกว่าคนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ตรง ขนาดนี้ครับ ซึ่งก็ยังเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ โดยในหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนเมื่อวานนี้ ก็เป็น ผู้ป่วยที่พบอยู่ใน ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่กักตัวไว้เนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสิบคนนะครับ ที่ นอกนั้นก็ประมาณสี่สิบคนเนี่ยมาจาก ทั่วไปนะครับที่ มีอาการแล้วก็มาตรวจ ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังคงต้อง ระมัดระวังอยู่นะครับเรื่องของ การติดเชื้อภายในครอบครัวนี่แหละครับเพราะว่า ระยะหลังเนี่ยก็จะพบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นการติดเชื้อใน งานบุญ การทำบุญการไปงานศพบ้างอะไรต่างๆที่อยู่ใน ละแวกหมู่บ้านหรือละแวกครอบครัวด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใน เทศกาลตรุษจีนที่จะ มาถึงในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แหละครับ ที่ จะเป็นการ มีกิจกรรมต่างๆที่อาจจะไปมาหาสู่กันเพิ่มมากขึ้น มีการรวมญาตินะครับมีญาติมาจากจากต่างจังหวัด แล้วก็มีการ ไปซื้อข้าวซื้อของนะครับเพื่อที่จะมาเตรียมไหว้ ทั้งไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในช่วงตรุษจีนที่ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ได้ออกมา ได้ให้แนวทางนะครับว่า จะ ซื้อของจะเตรียมการเรื่องการทำ พิธี ต่างๆนะครับในช่วงตรุษจีนเนี่ยอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการรวมญาตินะครับเรื่องของการแนะนำให้ตรวจ เอ ที เค เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ แนะนำอยู่นะครับ ญาติพี่น้องมาจากหลายๆที่เนี่ย ชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยก็จะ ช่วยให้กรองได้ไปเยอะเลยนะครับจะได้ทราบเบื้องต้นก่อนเลยก่อนที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆกัน แล้วก็การไปตลาดนะครับการไปศาลเจ้าการไปที่ร้านอาหารต่างๆเพื่อไปรับประทานอาหารร่วมกันในหมู่เครือญาติก็แล้วแต่เนี่ยครับ ก็ต้องใช้มาตรการเข้มข้นนะครับ ใช้เวลาให้น้อยที่สุดเสี่ยงให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการ ไปในที่แออัดนะครับ แล้วก็ล้างมือใส่หน้ากาก รับประทานอาหารก็ เรียกว่าต้อง ต้องด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าคง ไป กำหนดว่าจะต้อง ใส่หน้ากากก็คงไม่ได้นะครับเพราะทานอาหารนะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ก็หลีกเลี่ยงเรื่อง การสังสรรค์ต่างๆนะครับทานอาหารให้เสร็จแล้วค่อยใส่หน้ากากแล้วนั่งคุยกันก็ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นมาตรการต่างๆที่ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นครับเพราะถือว่าเป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่ มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นนะครับก็การแพร่ระบาดการกระจายของเชื้อนี้ก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ ในขณะที่เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ประเทศไทยนั้นเนี่ยมีตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ จากโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยตั้งแต่เกิดสถานการณ์มาสะสมแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ร่วมๆ สองหมื่นสองพัน คนแล้วนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติมิตรด้วยนะครับ ที่สูญเสียเนื่องจากการ ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี่ก็ช่วงเวลาประมาณสัก สองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่า มันมีโรคอีกโรคหนึ่งอีกกลุ่มโรคหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นภัยใกล้ตัวเรามากเลยนะครับ แล้วก็ฆ่าชีวิตคนไทยทำให้คนไทยเสียชีวิตเนี่ย ต่อปีเนี่ยสูงกว่าโรคโควิดอีกครับ น่ากลัวกว่าโรคโควิดอีกแต่เป็น ภัยเงียบเป็นโรคเงียบที่ มาคุกคาม ชีวิตของคนไทยมาปีหนึ่งเนี่ย ร่วมๆ สามแสน คนนะครับที่เสียชีวิต สามแสน นะครับเมื่อกี้โควิด มีผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ย สองหมื่นสองพัน เองนะครับ แต่โรคที่ว่าเป็นภัยเงียบเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตปีปีหนึ่งเนี่ย สามแสน คนครับ นี่คือตัวเลขที่เห็นแล้วน่าตกใจเลยนะครับว่าโอ้เรา มัวแต่กลัวกลัวโรคโควิดระวังโรคโควิดเนี่ย แต่ในขณะที่โรคที่อยู่เป็นโรคร้ายภัยเงียบเนี่ย ทำให้คนไทยเสียชีวิตเนี่ยสูงมากเลยนะครับ โรคที่ว่านั้นเนี่ยนะครับคือเขาเรียกว่ากลุ่มโรคที่เป็นโรคไม่ติดต่อเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อนะครับ ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าตัวย่อนะครับ เอ็น ซี ดี นะครับ เอ็น ซี ดี เอ่อหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เนี่ยแหละครับเป็นกลุ่มโรคไม่ใช่โรคเดียวนะครับเป็นกลุ่มโรคเลย เป็นกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ ซึ่งกลุ่มโรคนี้ก็ได้แก่ โรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดเนี่ยนะครับโรคไตโรคตับต่างๆเนี่ยนะครับที่ เป็นกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อ แล้วก็ สาเหตุหลักของกลุ่มโรคเหล่านี้เนี่ย เกิดไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคโดยตรงนะครับไม่ได้แพร่ ติดเชื้อจากคนอื่น แบบโรคระบาด แต่เป็นสาเหตุหลักเนี่ยเป็นที่พฤติกรรมของคนคนนั้นเองเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าพฤติกรรมเสี่ยงในการดำรงชีวิตเลยนะครับสะสมมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการรับประทานอาหารเป็นหลักเลยนะครับ อาหารที่มีรสจัด ไม่จะไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานจัดนะครับก็ทำให้เป็นเบาหวาน อาหารเค็มจัดก็จะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง ต่อเนื่องไปในโรคของโรคเลือดโรคหลอดเลือดโรคหัวใจต่างๆไขมันสูงก็เป็นที่มาของโรคต่างๆมากมาย อาหารที่มีไขมันสูงก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นพฤติกรรมเสี่ยง การดื่มสุราจัดๆนะครับสูบบุหรี่จัด การกินอาหารปิ้งย่างที่ เป็นอาหารที่มี การปิ้งย่างจนไหม้เกรียมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นสาเหตุหลักซึ่งจะเห็นได้ว่าโรคเหล่านี้เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมของเจ้าตัว ตัวเองทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็เกิดจากการสะสมไม่ได้เกิดวันเดียว นะครับดังนั้นเนี่ย โรค เอ็น ซี ดี เนี่ยตัวย่อเนี่ยนะครับกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพลำดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ มีการรณรงค์กันอยู่ตลอดเวลานะครับที่จะ ให้ลดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆคนไทยในหกสิบล้านคนเนี่ยนะครับตัวเลขกลมๆก็หกสิบหกล้านคน หกสิบหกล้านคนเนี่ย เอ่อ สิบห้าล้านคน จะป่วยด้วยโรคนี้เลยนะครับเรียกว่าเยอะเลยนะครับผู้ป่วยที่เป็นเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานความดันหลอดเลือดโรคไตโรคตับต่างๆเนี่ยหัวใจเนี่ย เอ่อเป็นกันเยอะครับ แล้วก็อย่างที่ผมกราบเรียนครับพ่อแม่พี่น้องครับเสียชีวิตปีหนึ่งเนี่ย สามแสน คนนะครับ เยอะมากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโควิดเนี่ยยังเสียชีวิตสะสมมาเกือบเกือบสองปีเนี่ยแค่ สองหมื่น เองนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิต สามแสน กว่าคนต่อปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ อายุเฉลี่ยก็ไม่ถึงหกสิบด้วยซ้ำนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยแหละครับ เป็นช่วงที่เสียชีวิตกันค่อนข้างมาก ซึ่งโรค เอ็น ดี ซี เอ็น ซี ดี นี้นะครับ เอ็น ซี ดี นี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถป้องกันได้เลยนะครับเพียงแต่แก้ไขพฤติกรรมเท่านั้นเอง นะครับเอ่ออันนี้คือเราสามารถปฏิบัติตนได้เลยนะครับโดยการลดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆเขาก็บอกว่าในการรับประทานอาหารเนี่ย ก็เลี่ยงอาหารรสจัดทั้งหมดเลยนะครับอะไรที่จัดทั้งหมดเนี่ย มันอร่อยก็จริงครับพ่อแม่พี่น้องครับอร่อยแน่ๆ เอ่อรสจัดเนี่ยแต่มันเป็นโทษกับร่างกายในระยะยาว หวานจัดเค็มจัดมันจัดนะครับ แล้วก็ปิ้งย่างต่างๆนะครับอาหารสุกๆดิบๆต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จะเป็นความเสี่ยงทั้งสิ้น วันนี้ก็อาจจะเริ่มต้นโดยการลดก่อนก็ได้ครับพ่อแม่น้องครับใช้สูตร ทุกอย่างคงงดทันทีก็คงอาจจะไปกระทบเรื่องวิถีชีวิตนะครับ เช่นเคยกินหวานมากแค่ไหนเนี่ยก็ลดลงสักครึ่งหนึ่งนะครับ ใครที่เคยกิน เอ่อเอ่อ แกงหรือว่าผัด ผักผัดเอ่อกินกับข้าวเนี่ยเคยใส่ผัดใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาอยู่กี่ช้อนเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเลยครับ ยอมลดความอร่อยความจัดลงครึ่งหนึ่ง เริ่มจากตรงนี้แหละครับทุกอย่างลดครึ่งให้หมด หวานจัดเค็มจัดนะครับน้ำปลาที่ใส่เกลือที่ใส่ลดลงนะครับแล้วก็ยอม ทานจืดสักหน่อยหนึ่งสักระยะหนึ่งจะเริ่มชินนะครับแล้วก็ก็จะไม่รู้สึกว่าจะจืดนะครับ อันนี้ก็เป็น สามารถป้องกันได้โดยแก้ไขพฤติกรรมเหล่านี้แหละครับ แล้วก็พยายามทานให้ครบห้าหมู่นะครับ แล้วก็เน้นเรื่องผักเรื่องผลไม้เข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็ พี่น้องเราก็คงทานกันเยอะอยู่แล้วนะครับผักผลไม้แต่ว่าต้องไปลดเรื่องอาหารจัดนี่แหละครับ โดยใช้วิธีตวงเอาเนี่ยแหละครับคือเดิมใส่เท่าไหร่ วันนี้ใส่ครึ่งเดียว เป็นนโยบายลดครึ่งราคานะครับลดครึ่งหนึ่ง แล้วมันจะทำให้ อาการต่างๆหรือความเสี่ยงของโรคเนี่ยมันก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับเราก็จะได้ ปลอดภัยขึ้นนะครับ รวมถึง ต้องเสริมพฤติกรรมในการออกกำลังกายด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ย เกิดการเผาผลาญไขมันก็ดีหลอดเลือดต่างๆจะได้ขยายตัวเลือดจะได้สูบฉีดอะไรก็ดีเนี่ย เอ่อเขาบอกว่าออกกำลังกายเนี่ย ในเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยครับ เอ่อออกสักห้าวัน อีกสองวันพักก็ได้ ไอ้ห้าวันนี้เนี่ยวันหนึ่ง ขอให้ออกกำลังกายได้ให้ได้สักประมาณสามสิบนาทีครับ เอ่อไม่ต้องออกหนักนะครับออกตามที่กำลังเรามีนะครับเรามีเท่าไหร่ก็อย่าไปฝืน เอาพอประมาณเอาพอเหงื่อซึมๆเอาพอหายใจ ให้เลือดสูบฉีดให้หัวใจเต้น แรงขึ้นอีกสักนิดนึงเท่านั้นเอง นะครับแล้วทำให้ สุขภาพต่างๆก็จะดีขึ้นตามลำดับเลยนี่นะครับคือเขาบอกว่าป้องกันได้โรคนี้เนี่ยแก้ไขได้ป้องกันได้ไม่ต้องไปกินยาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่า ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนนะครับ บางคนต้องป่วยก่อนถึงจะมาเริ่ม ลด ไขมันลดความหวานลดน้ำตาลลงไม่กินเค็มจัดต่อเมื่อตัวเองป่วยแล้วนะครับกินยาแล้วนะถึงจะมาเริ่มลดอันนี้ก็จะเริ่มช้าไปแล้วนะครับ ดังนั้นเริ่มจากวันนี้ที่ยังไม่ป่วยเนี่ยแหละครับอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบก็เริ่มได้เลยนะครับ ลดความจัดลงไปความเค็มความรสจัดอาหารรสจัด ก็ดีกว่าไป ไปโดนให้คุณหมอสั่งให้ลดอย่างเงี้ยมันมันอาจจะมันอาจจะแก้ไม่ทันแล้วนะครับก็ได้แต่กินยาช่วยไปกินยาก็กินก็ไปเยอะอีก นะครับ เราลดซะก่อนก่อนที่ใครจะสั่งให้เราลดนะครับดีกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย โดยเฉพาะในในผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ก็ถ้า ลดได้เนี่ยเขาบอกว่าพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ถ้าลดได้เนี่ยก็จะยิ่งห่างไกลจากโรคไอ้ ไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย ได้เยอะได้มากๆเลยนะครับเป็นเป็นสาเหตุหลักดังนั้นถ้าแก้แก้ที่ต้นเหตุเนี่ยมันก็จะไม่เกิดโรคเหล่านี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นคำแนะนำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มีการรวบรวมนะครับว่าการดูแลตนเองเนี่ยใช้หลักห้าอ ใช้ได้กับทั้งผู้สูงอายุกับผู้กลางคนก็ได้ครับ ใช้หลักห้าอ อแรกเนี่ยคืออาหารครับพ่อแม่พี่น้องครับ อาหารนี่คือต้องทานให้ครบห้าหมู่เน้นผักเน้นผลไม้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เน้นอาหารย่อยง่ายๆนะครับสะอาดปรุงสุก แล้วก็ที่สำคัญเลี่ยงรสจัดนะครับอันนี้แน่นอนเลยนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลโดยเฉพาะเกลือน้ำปลารสเค็มเนี่ยครับลดลงเลยนะครับเราจะช่วยได้เยอะเลย อันที่สองออ่างที่สองคือการออกกำลังกายครับ เมื่อกี้อาหารอันที่สองออกกำลังกายครับก็เป็นการกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะครับผู้สูงอายุก็อาจจะไม่ต้องไปออกอะไรหนักๆไม่ต้องไปวิ่งอะไรมากๆถึงขนาดนั้นก็ได้ครับแค่เดินยืดเส้นยืดสาย ก้มๆเงยๆหน่อยพอพอตึงๆแขนตึงขา แล้วก็ ไม่ต้องไปใช้กำลังมากนะครับเอาพอสมควรนี่แหละครับให้ได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยนะครับต่อวัน แล้วก็ต่อเนื่องสัก สี่ห้า วันอย่างน้อยนะครับ แล้วก็พักสักสองวัน นั่นคืออที่สองออกกำลังกายใช้ได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่คนสูงอายุเลยนะครับ อที่สามคืออารมณ์ครับ อารมณ์เนี่ยก็สำคัญครับโรคเครียดโรค ความ ที่ทำให้จิตใจเราไม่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 มีความสุขเนี่ย มันจะส่งผลต่อคุณภาพสุขภาพโดยตรงเลยนะครับ ฮอร์โมนที่หลั่งออกมาก็เป็นฮอร์โมนที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายทำลายเซลล์ซะด้วยซ้ำนะครับโกรธทีก็ ร่างกายก็ทรุดโทรมลงไปทีหนึ่ง ดังนั้นเรื่องอารมณ์เนี่ยจะสำคัญมากก็พยายามมองโลกในแง่บวกมีรอยยิ้มในการไม่ไปเครียดมากนะครับเจออะไรไม่ถูกใจหน่อยก็มองข้ามๆผ่านๆไปบ้างนะครับแล้วก็ไม่โกรธง่าย แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมให้ลูกหลานยิ่งเป็นผู้สูงอายุนะครับลูกหลานทำให้ลูกหลานเขา ยิ้มมีความสุขไม่ไปบ่นดุว่าอะไรมากมายนะครับก็ลูกหลานเขาก็จะได้มีความสุขก็ยิ้มแย้มกัน เข้าหากันนะครับนี่คืออารมณ์ อที่สี่ครับคืออดิเรกหางานอดิเรกทำนะครับยิ่งเฉพาะผู้สูงอายุ ก็จะได้ไม่เครียดนะครับในการที่จะไปปลูกต้นไม้ในการ อชอบบางคนชอบวาดภาพนะครับก็วาดภาพไม่ต้องสวยมากแล้วครับก็แค่วาดให้ให้ให้พอได้ ชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นนะครับให้มีความสุข อ่านหนังสือก็ได้นะครับหนังสือธรรมะหนังสือนวนิยายอะไรก็ได้หมดนะครับ ก็ถือว่าเป็น หางานอดิเรกทำนะครับก็จะได้เพลิดเพลินแล้วก็จะได้ส่งผลต่ออารมณ์ด้วย แล้วก็อสุดท้ายครับเรื่องอนามัย ดูแลเรื่องสุขภาพมีสม่ำเสมอนะครับในการตรวจสุขภาพประจำปีปีละครั้ง ลดเลิกอบายมุขต่างๆเช่นบุหรี่นะครับสูบบุหรี่นะครับเลิกได้เลิกเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เหล้าแอลกอฮอล์นี่แหละครับก็ต้อง ถ้าใครยังเลิกไม่ได้ก็ลดละก่อนนะครับเว้น ลดลงนะครับเพื่อที่จะ ให้สุขภาพดูแลสุขภาพให้มีอนามัยดีขึ้นนี่แหละครับเขาบอกเป็นหลักห้าออาหารออกกำลังกายอารมณ์อดีตงานอดิเรกแล้วก็อนามัย ก็เป็นหลักทำให้เขาบอกว่าเป็นสูตรอายุยืนคาถาอายุยืนนะครับที่ทำให้อายุยืน ยืนยาวมีสุขภาพดีนะครับแล้วก็อายุยังมีความสุข ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอ่อมีการรณรงค์กันมานานแล้วนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องเอ่อพฤติกรรมนะครับ การปรับเปลี่ยนก็ ก็อาจจะเชยชินหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นโรคที่สะสม ไม่ได้กินวันนี้เกิดวันนี้ก็เลยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่คนก็เลยละเลยเรื่องนี้กันเยอะนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราจะเริ่มต้นที่เรื่องของอาหารรสจัด กับอาหารปรุงสุกเนี่ยแหละครับสองเรื่องนี้เนี่ยจะช่วยให้สุขภาพของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นผลทันตาเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาร่วมกันนะครับลดลงครึ่งหนึ่งอะไรก็ได้นะครับลดลงครึ่งหนึ่ง เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารรสจัดใครที่เคยสูบบุหรี่ก็ลดลงครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเลิกไม่ได้ก็ ลดลงครึ่งหนึ่งใครที่เคย ดื่มสุราอยู่นะครับก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเคยดื่มเท่าไหร่ก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะเท่านั้นนะครับเอ่อเป็นการเริ่มต้นกันก่อน เริ่มต้นดีเนี่ยเขาบอกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นนี่ถ้าวันนี้เนี่ยถ้าเรา บริหารจัดการเปลี่ยนพฤติกรรมตัวนี้ได้เนี่ยก่อนที่จะให้คุณหมอมาสั่งบอกให้เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะเพราะคุณเป็นโรคอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนะ ขืนคุณกินอย่างนี้ต่อไป มันไม่ได้แล้วนะ ยาก็ต้องกินเป็นกำๆเลยนะครับในในแต่ละมื้อเนี่ยก็ไม่มีความสุขแล้วครับกินอาหารแทนยาเนี่ย เอ่อกินกินกินยาแทนอาหารโทษ เอ่อถ้ากินยาแทนอาหารเรียกว่ากินทีอิ่มเลยมันกินข้าวไม่ลงแล้วเนี่ยก็เรียกว่ากินยาแทนอาหาร เอ่ออันนี้แหละครับที่ เอ่อเป็นข้อเสีย สู้เราปรับเปลี่ยนมาเป็น กินอาหารให้เป็นยาดีกว่านะครับกินอาหารก็เป็นยาก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ กินผักกินผลไม้กินอาหารรสกลางๆไม่จัดมากนะครับ เคยกินส้มตำใส่แซ่บๆขนาดไหนเนี่ยลดลงสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไม่ค่อยชินในช่วงแรก เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งเนี่ย เอ่อเราก็จะชินแล้วก็จะจะจะอร่อยไปเองนะครับแล้วดีต่อสุขภาพด้วย พอลดลงได้ครึ่งแล้วเนี่ยชีวิตจะดีขึ้นเลยนะครับสูตรครึ่งหนึ่งนะครับวันนี้ พ่อแม่พี่น้องสัญญากับผมเลยนะครับทุกอย่างลดลงครึ่งหนึ่งไอ้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับร่างกายต่างๆนะครับก่อน แล้วถึงเวลาอีกระยะหนึ่งเราจะมาลดกันอีกครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> ก็จะได้จะได้เข้าสู่การมีสุขภาพดีกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากกับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องโควิดก็เรื่องหนึ่งเรื่อง โรคร้ายภัยเงียบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เอามารณรงค์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มี ตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม